ร้อยนะอีวินนะอีเศร้านั่นนะเป็นตำรวจเสปีจากสิบตำรวจตรีได้เป็นร้อยตำรวจเอกเป็นผู้กองเลยเออไว้นัด จูเนียร์มึงยีเป็นไม้กันไหนโรยกับเขาเมยจัดการให้เหมือนอีเศร้านั้น หืม ไม้วินตีจึงตามรักกันคนเราเข้าใจผิดอยู่มากคือนายโรยอันที่จริงกันช่วงตั้งแต่เป็นร้อยตำรวจตรีจนไปถึงร้อยตำรวจเอกคือร้อยจากหมวดไปผู้กองอันมันใช้เวลาประมาณสองปีแปดเดือนประมาณสามปีประมาณมันจะไล่โดยอัตโนมัติคือประบรรจุพอติดดาวดวงนึงปุ๊บประมาณไม่เกินสามปีจะได้ดาวสามดวงโดยอัตโนมัติคือมันจะไล่ไปเลยมันจะเป็นพันนีถ้าโดยลักทั่วไป แต่ว่าของอีเศร้าเนียนไอจูเนียร์มึงฟังไอ้เพื่อต่อไปมึงได้เป็นกับเขามัง ของอีเศร้าเนียนเขาว่ามันไป เรียนหลักสูตรพิเศษมันจะมีหลักสูตรหยอกเว้น คือคนที่ว่าเป็นประทวนนั้นที่ไม่มีดาวในโรยที่ไม่มีดาวคืออ่าเป็นชั้นประทวนนายสิบมันโดยลักอีขึ้นมาเป็นนายโรยก็เรียกมาเป็นสัญญาบัตรอันต้องสอบต้องสอบภายในเอาตึงก็เปิดสามปีวนเซปีวนมังแต่อีเศร้านี้เรื่องของเรื่องไอ้ที่ว่าสามปีได้โรยเอกไอ้นั้นไม่มีปัญหาแต่ว่าที่มีปัญหาคือมันไม่ชอบที่ จูเนียร์ มันไม่ได้สอบที่มันได้รับการมันไปข่าวรักสูตรมันจะมีรักสูตรชื่อว่ารักสูตรวินรักสูตรกอตกอะไรสักอย่างกกกกกนหรือกอะไรนี่แหละลักสูตรนี้คือหยกเว้นไปอบรมแล้วก็ได้ติดดาวเลย คือหลักสูตรนี้แต่ก่อนเขาตั้งไว้เพื่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งไว้เพื่อที่จะให้บรรดาทายาทของตำรวจทหารกล้าตำรวจเทวาเสียชีวิตนั้นได้มาอบรมถึงลูกหลานได้ไปเป็น แต่มึงไปเล่นะในอยู่หลักสูตรเนียน นามกุลสุวรรณกรอกแกกไม่มีเลยนะด่านเชียงไม่มีนามกุลไรโชอยู่บนวันปีนี้วินนามกุลคนด้วยเพียนได้เป็นกัน จ่ายเบี้ยอะไรอีเบลอเขาว่ากันไม่ใช่เขาว่าเลยก็ก็แต่จริงเป็นบรรณาก็ต้องยอมรับเลยชาวบ้านได้รู้กันมั่งนะตัวไม้มันเป็นปันนีเหรอกลายเป็นว่าลักชุดนี้มีทายาทอยู่หน่อยที่เลือกก็เป็นโลกคนด้วยได้เรียนเพียน นี่แหละความเจ็บปวดของชนชั้นนั้นซึ่งเราคนจนถ้าไม่มีเบี้ยหยัดเข้าไปแต่มือได้เป็นนะลูกแต่มือได้เป็นไหนโรยอะตรงไหมล่ะ ดูเนี่ยมึงกราไปก้อนลามเป็นย่ามไปก้อนลูกป้าป้าอยู่เซ่ชั่วโมงแหละแม่ไม่ได้สักทีหนึ่ง